คุณเฮฮามาแล้วจ้าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับประจำวันนี้ครับ18 เดือน 9 2556 ครับผมตลาดหุ้นไทยครับก็ถือว่ายังคงเคลื่อนไหวแบบว่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเพราะว่าตลาดกำลังรอดูเรื่องของความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของ QE นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะจะเป็นวันที่เราจะรู้กันแล้วครับคุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้ธนาคารกลางสหรัฐครับจะมีการพูดออกมาประมาณสักตีหนึ่งครับคุณผู้ชมครับจะมีการพูดออกมาฮะว่าจะว่าอย่างไรกับนโยบายของเขาครับนโยบายการอัดฉีดเม็ดเงินครับเดือนละ 85,000 ล้านดอลลาร์ครับจะเอาอย่างไรจะลดเท่าไหร่อย่างไรแต่หลายคนเขาคาดกันนะครับว่าลด 10,000 ถึง 15,000 ล้านดอลลาร์นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับเอาว่ากันไปฮะตลาดหุ้นมันก็เลยเคลื่อนไหวกันตามๆนี้แหละครับบอกกันนิดนึงฮะว่าปิดเที่ยงนะครับไปที่ระดับนะฮะ 1,439.83 จุดครับลดลง 3.95 จุดครับมูลค่าการซื้อขายครับ 18,745 ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ตลาดหุ้นยังไม่เคลียร์ก็เลยเอากันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
แต่ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว มันคง
แรงเยอะ
อะไรเนี่ยใครมาหวานชื่ออะไรกันตรงนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นใครกันเนี่ยฮะ
จะเชิญไปงานแต่งครับ
ใช่ค่ะ
งานแต่งใครครับ
นี่โอไงคะ
อ๋อโอปอค่ะ
นี่
โออะไรล่ะโอ้ยบอกเขาไม่ดีสิว่าโออะไร
โอ้หน้าเหมือนผี
โอปอประมุกนะคะนี่
อ๋อ
อะไร
โอ้เดี๋ยวมันฟันต่อค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ยไม่โหดจังนะคะ
เดี๋ยวนี่โอปอ
หมอโมกนี่ไม่น่าจะโหดขนาดนี้นะคะ
หมอโอค่ะโอ้โหหมอโมกแล้วค่ะโอ้ยเดี๋ยวก็แฉะแล้วค่ะ
โอ้ดิฉันขอโทษค่ะ
โอ้ยหมอโมกโอ้ยตายตายค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
คุณสองคนที่ จะบอกว่าคุณคือนี่หมอโอ๊ค
ครับ
นี่โอปอ
โอปอครับปอประมุกด้วยครับโอ
โอ้โห้
แล้วคุณจะหาอะไรคะโอปอคะ
เดี๋ยว
ค่ะเธอเลยค่ะ
ตัวจริงมันเห็นมันต้องด่าฉันแน่เลย
โอ้ ช่วงนี้รู้สึกผมค้ำขึ้นนะเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้หมอโอ๊คนี่มารายการทำอะไรครับ
เอามาเชิญไปงานแต่งไงครับ
ใช่ค่ะ
มาแจกการเชิญไปงานแต่ง
มาแจกการ์ดค่ะ NGV ด้วยค่ะโอ้ราคากำลังดีเลย
โอ้กำลังขึ้นเลย
โอ้ยตายค่ะ
โอ้ยไปไหนแล้วโอปอโอ้โอปอทนไม่ได้ค่ะ
เอา โอปอตายไปแล้วเหรอ
ไปก่อนค่ะโอ้
เอาละ
อ๋อเห็นบอกเมื่อกี้ขนลุกค่ะ
โอปอบอกว่าโอ้ยโอป
เหมือนจะปวดขี้อ่ะ
ออารมณ์ดีนะ
โอ้
นี่หมอโอ๊คเหรอฮะ
ครับ
เดี๋ยวหมอโอ๊ค นี่จะแต่งงาน
ใช่
อันนี้ส่ง
มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะเลยโอ้
จริงว่าส่งจดหมายไปหาพ่อที่ดูไบยัง
พ่อคนไหนอ่ะ
จะแต่งงานอ่ะ
โอ้ยนั่นคนละโอกันโอ้ยผม
อ๋อนี่โออะไรโอสมิธ
อ๋อใช่ครับไม่ใช่ผ่านทองเทียมนะผมไม่ได้
เอาละเอาละ
มีเรื่องดีๆหลายเรื่องช่วงนี้ในอาชีพการงานของผมนี่หมอทางด้านศัลยกรรมเนี่ยเขาได้รับรางวัล
เดี๋ยว ฮะ
อิกโนเบลอิกโนเบล
รางวัลอะไรรางวัลอิกโนเบล
อิกโนเบลไม่รู้จักเหรอ
เอาไม่รู้จักอ่ะบอกสิครับผมไม่ใช่หมอ
สาขาอะไรรู้ไหม
สาขาอะไรครับ
สาขาตัดแต่งเจ้าโลก
อะไรหมอไทยเนี่ยนะ
นี่แหละได้รางวัลโห
รางวัลตัดแต่งเจ้าโลก
มันมีเหตุไงเพราะว่าประเทศเราเนี่ย
ไงฮะ
มันมีเหตุนี้ทั้งอยากจะเฉาะด้วยถึงทั้งแบบโดนเมียเฉาะแอบเฉาะบ้างหลอกให้กินให้เมาแล้วก็เฉาะของเราบ้าง
คือเฉาะด้วยความสมัครใจกับเฉาะด้วยความไม่สมัครใจ
ใช่กับเฉาะไม่สมัครจะ หมอเราก็เลยมีเคสเยอะเก่งเรื่องนี้เลย
หลังๆเฉาะแบบไม่สมัครใจเยอะมาก
ใช่เลือดพุ่งปี๊ดมาโรงพยาบาลตลอดเลยหมอ
โอ้โห อย่าพูดขนาดนั้นหวะเห็นภาพโอ้ย
จนได้รับรางวัลถือว่าเป็นโหสุดยอดของหมอไทย
อันนี้ต้องขอบคุณสังคมไทย
ไม่ต้องไปเกาหลีนะครับถ้าขาดไม่ต้องไปเกาหลีแล้ว
ครับอันนี้นะฮะนอกจากสังคมไทยที่จะขอบคุณหมอแล้วนะครับยังต้องขอขอบคุณบรรดาเมียน้อยแล้วก็อ่างอาบอบนวดทั้งหลาย
ครับเมียหลวง ครับ
นะฮะที่ทำให้เมียหลวงของเราเนี่ย
ได้ใช้มีดที่บ้านนะครับอุตส่าห์แลกบิ๊กซงบิ๊กซีมาก็ได้ใช้กัน
สยอง ต่อดีกว่าผ่านเลย
ผมว่าพี่เรื่อง QE เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นั้นผมขอพูดเรื่องในประเทศบ้างหมออย่างเราเราก็ต้องมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจกันหน่อย
จริงว่ายังไงครับยังไงครับ
เรื่องพรบ2 ล้านล้านเลยดีกว่า
พรบ2 ล้านล้านเอ้าพรบ2 ล้านล้านนี่จะเข้าสภาเมื่อไหร่ฮะ
นี่ไงนี่เขาจะเข้าเนี่ยวาระ2วันที่19ถึง20มาครับ
19 ถึง 20 กันยายนนี้ครับ
คุณจุลินทร์ออกมาพูดเลยครับ
จุลินนี่ก็คือฝ่ายค้าน
ลักษณะวิสิทธิ์ครับวิปฝ่ายค้านออกมาพูดเรื่องพรบ
เขาลักษณะไหนนะลักษณะไหนนะ
ลักษณะวิสิทธิ์
เอาละ
โอ้ยนั่นนามสกุลเขาโอ้โหนี่จะให้เล่นทุกเม็ดเลยโอ้
เอาละ ขอโทษขอโทษ
อปอมานี่สิมาซ้อมหน่อยสิโอปอ
เอาปอไปกัน
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
เออ ถ้าซองไม่เกิน 5,000 ไม่ต้องมางานนะ
นี่แน่นี่แน่
โอ้โห
โอ้โหน้องปอ
โอ้โห
แฟชั่นอะไรน้องเนี่ยมีถลกหนังหัวด้วยอ่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ ตอนเข้ามาเชิญการ์ดค่ะ ตกบันไดค่ะ หัวถลอกเลยค่ะ
ก็ละค่ะโอ้โห
โอ้ โอปอ
ดูดีนะคะ
มีอะไรอีกไหมโอปอจัดมา
จัดอะไรคะ
นั่นไงโอปอตลอดเลยอ่ะให้หมอจะเหนื่อยตลอดโอ้โห
ไม่ได้เตรียมอะค่ะ
โอปอก็
เอา2 ล้านล้านก่อนคุณหมอ
อ่ะ เขาบอกว่าเนี่ยการพิจารณาครั้งเนี้ย อาจจะใช้เวลาอาจจะเกิน2 วันเพราะตอนนี้ผู้เข้าร่วมเข้าร่วมเนี่ย
เนี่ยเข้าเรื่องจริงคุณหมอไปไม่เป็นเลย
นั่นไง นั่นแหละเขาบอกว่า
เอาจริง
อาจจะใช้เวลาเกิน2 วันก็ได้เพราะมีผู้จะอภิปรายเยอะแล้วกำลังลงชื่ออยู่
อันนี้คือฝ่ายค้านเขาบอกมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เวลาแค่ 19 20 ยังไงฮะ
ใช่ แต่ที่สำคัญดีกว่าที่สำคัญเขาบอกว่าให้นายกอยู่ฟังด้วย แล้วก็คอยชี้แจงข้อซักถามของฝ่ายค้าน
ทำไมนายกไม่เคยฟังหรือไงฮะประชุมสภา
นายกไม่อยู่เลยอ่ะนายกไปต่างประเทศตลอดเลยอ่ะ
เขาติดประชุมเขาติดประชุม
โอ้โหเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปอ่ะเขากำชับเลยนี่คือที่ข่าวทั้งหมดคือไฮไลท์นายกต้องอยู่แค่นั้นเองอ่ะที่เขาจะบอกแค่นั้นเอง
ไปประชุม เอาล่ะ
ใช่
เดี๋ยวต้องลงว่า2 ล้านล้านมันช่วยเศรษฐกิจเศรษฐกิจอะไรบ้างวะเนี่ยฮะ
นี่ไงก็ CIMB เขาออกมากำสำทับเลย
ว่าไงฮะ
ว่า2 ล้านล้านโครงการ2 ล้านล้านเนี่ยจะทำให้ GDP โตถึง 1%
โอ้จะโตเพิ่ม 1% นะครับคุณผู้ชมครับ ยังไงอีก
คุณบรรลือครับ
บรรลือศักดิ์บุษรังสี
ใช่แล้วคนบรรลือศักดิ์ครับผบผู้ผ
พอ
อแล้วไม่ผบ
เขายังไม่ขึ้นไปถึงเป็นผู้บังคับไม่ใช่
เขาเขาไม่เป็นตำรวจอ๋อนั่นแหละ
ทหาร
ผอ CIMB เขาออกมาบอกว่าการลงทุนในโครงสร้างเนี่ยจะช่วยให้ประเทศ
ครับ ครับ
เติบโตถึง 1% GDP โต1 ถึง 1%
โต 1% เลยนะ
โอ้โห
คุณหมอคุณหมอมีความรู้เรื่องนี้นะ
นั่นแหละแต่เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องการก่อหนี้
เออใช่ใช่ใช่
และการแย่งสภาพคล่องของเอกชนด้วย
คือการแย่งสภาพคล่องคือเขามองว่าในธนาคารมีสภาพคล่องส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก็คือเงินฝากนั่นแหละเอาง่ายๆนะแล้วทีนี้เนี่ยพอรัฐกู้เงินก็อาจจะดึงเงินฝากออกไปแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอุ้ยมันแย่งสภาพคล่องกัน
ใช่ อ่า อ่า
เขาก็กังวลเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ แล้วก็ยังกำชับว่าให้ออกกฎหมายเป็น2ฉบับ
ยังไงเอ่ย
เรื่องแรก
ฉบับแรกนิรโทษกรรมฉบับที่
ไม่ใช่โอ้โหเอาอีกแล้วออกนอกเรื่องจะให้โอ้โหแก้ตลอดเลย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับคุณหมอครับ
นี่เรื่องนี้เลยโครงสร้างของผลกระทบของนี่ EIA
อ๋อ
ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
และอีกอันหนึ่งก็รายงานผลกระทบด้านสุขภาพ
เพื่อ HIA
อันเนี้ยส่วนแรกเนี่ยคือส่วนที่ทำเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ให้แยกไปอันนึง
อ่า
ส่วนที่สองก็ส่วนที่สองฉบับนี้เหมือนกันแต่ที่ยังกำลังดำเนินการอยู่
อ่า คือมันจะได้ทำให้โครงการมันได้เร็วขึ้นใช่ไหมอ๋อ
ให้แยก มันดำเนินต่อไป
เพราะว่าอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับโครงการเหล่านี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องสำรวจพวก
ใช่ผลกระทบนู่นนี่
ให้มันผ่าน EIA HIA อะไรว่าไปครับคุณผู้ชมครับอ่ะ
นั่นไว้
วันนี้ใช้ได้ใช้ได้มีอะไรอีกครับ
โอ้โหใช้ได้เลยปากสั่นเลยเมื่อกี้โอ้ย
วันนี้รู้สึกว่าสอท
สอทเลยมาเลย
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยว่ายังไงฮะ
ดัชนีความเชื่อมั่นครับโหย
ครับยังไงครับ
หมอเศร้าออกมันลดลงไงเดือนนี้โอ้โห
จริงว่า
ใช่
โอ้คนเริ่มไม่เชื่อมั่นเดี๋ยวลดลงรอบเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห ในรอบนี้นะครับ
โอ้22 เดือนแต่ระดับต่ำสุด22
โอ้โห
เดือน
ใช่แล้ว
เออ
สิงหาคม56เนี่ยอยู่ที่ 91.3 ลดลงจากระดับ 91.9 ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ครับผมนะฮะแล้วอะไรอีกเขาบอกดัชนีนี่อยู่ในระดับต่ำกว่า100ต่อเนื่องเป็นเดือนที่14
ปั๊บ ใช่แล้วและต่ำที่สุดในรอบ22เดือนด้วยโอ้โห
ใช่แล้วล่ะครับดูนิดนึงดิว่าคนเขาคาดการณ์3 เดือนข้างหน้าเป็นอย่างไรบ้างมีดัชนีตรงนี้มาบอกไหม
นี่เขาคาดการณ์ว่า3เดือนข้างหน้าเนี่ยจะไปอยู่ที่
ความเชื่อมั่นนะ
98.1 ครับ
ครับโอ้
เพิ่มจากระดับ 97.2 ในเดือนกรกฎาคม
ก็ถือว่าไม่เยอะนะนะฮะก็คนเขาส่วนใหญ่เขาก็คำนึงเรื่องของอะไรนะยอดสั่งซื้อโดยรวมยอดขายโดยรวมปริมาณการผลิตและผลประกอบการนั่นเอง
สอทยังออกมาบอกเรื่องของรถยนต์ด้วย
เอาเรื่องรถยนต์เป็นยังไงบ้าง
ผมเอาเรื่องดีก่อนนะเขาบอกว่าสิงหาคมเนี่ย
มีเรื่องดีกับเรื่องร้าย
ใช่เรื่องรถเนี่ยมีทั้งดีทั้งร้ายเลย
เรื่องดีก่อน
เรื่องเผยส่งออกเนี่ยรถยนต์เนี่ยในเดือนในเดือนสิงหาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น
สิงหาคม
17.96%
ส่งออกเดือนสิงหาคมรถยนต์นี่ไปแล้ว10 โอ้เพิ่มเยอะ
ไปเลยไปเลย
เพิ่มเยอะครับคุณผู้ชมครับ
ในประเทศไม่มีตังค์ซื้อกันแล้วไงออกไปนอกประเทศบ้าง
จริงจริงจริง <laughs>
อยู่ที่ระดับ 65 คันนะครับโอ้โห
โอ้นะฮะสูงสุดในรอบ25 ปีเลยนะ
สุดยอดเลยแต่
อ่ะฮะ
ยอดการผลิตดีกว่าเดือนนี้
ทำไม
โอ้โหมันร่วงกระจุยเลยอ่ะ
เหรอเป็นเท่าไหร่
โอ้โหตอนนี้นะครับยอดผลิตอยู่ที่ 1.3
1.93 แสนคันก็คือ 193,000 คัน
ใช่ ต่ำกว่า 200,000 คันนะในรอบ15 เดือนน่ะ
อ่ะคุณผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเพราะว่า
โห ในประเทศไม่มี
ในประเทศมันไม่มีกำลังซื้อแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
การบริโภคแล้วเพราะว่า ปีที่แล้วเขาจัดกันไปเยอะมากแล้ว
นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องของฤทธิ์ยาในการกระตุ้นเรื่องของรถคันแรก
ฉีดคันที่2 ต่อเลยไหม
หมดไปแล้วนี่สงสัยบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่ไอคนที่ซื้อรถยนต์คันแรกปีที่แล้วเนี่ยวันนี้มานั่งร้องไห้นะ
โอ้ก็ร้องหลายคนแหละ
เพราะล่าสุดนี่ค่ายรถยนต์ต่างๆออกรายการออกมาแคมเปญ
แคมเปญกระตุ้นโอ้โห
มากกว่าแสนอีก
นี่นั่งอยู่คนจะลุกแล้วเนี่ยไปออกรถแล้วเนี่ยโอ้
ท้ายที่สุดแล้วบอกว่า ฉันไม่น่าซื้อเลยติดล็อก 5 ปีด้วยซ้ำอันนี้ซื้อตรงนี้ขายก็ได้ไม่ได้ถูกต้องครับ
นั่นไงขายทิ้งไม่ได้ด้วย แต่ถ้ามีตังก็ไปจัดต่อก็ได้เขาไม่ได้กำหนดว่ารถคันที่2เนี่ยฮะ
ว่าไป ก็ยังจะมีตังค์อีกเหรอ
ก็มีตังไงติดว่า
ค่าทางด่วนก็ขึ้นค่าน้ำมันก็โอ้ย
เอานี่ดีกว่า
จริงๆเลย มีอะไรครับ
พูดถึงเรื่องรถแล้วพูดถึงนี่แท็กซี่บ้าง
ครับยังไงฮะ
นี่ไงคุณชัชชาติออกเขาปิ๊งไอเดียตลอดเขาเป็นคนที่ทำงานเขาคิดตลอด
จริงป่ะล่าสุดคุณชัชชาติคิดอีกแล้วเหรอ
นี่ปิ๊ง จะติดกล้องในรถแท็กซี่
ชัชชาติสิทธิพันธ์นี่คนนี้เป็นรัฐมนตรีคมนาคม
แกคิดเนี่ยแกยังไม่ได้ศึกษาว่าผลกระทบเนี่ยมันจะมากมาย
เหรอ
ตำรวจจะทำงานกันยังไง
เอ้า ก็
โอ้โห
ทำไมอ่ะติดกล้องในแท็กซี่แล้วตำรวจทำงานไม่ได้เหรอ
คราวนี้อ้าวแท็กซี่เถียงเลยผมมีกล้องจบเลย
นะฮะ
ผมไม่ได้พาผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยดูกล้องไหมโอ้คุณชัชชาติไม่ได้คิดนะ
นะ นั่นอย่างนี้ต่อไปคลิปก็จะเห็นการพับแบงค์
โอ้โห จะมาส่งมาสอดอะไรคราวนี้ไม่ต้องแอบถ่ายกันแล้วคราวนี้โอ้โห
ไม่มีตำรวจไทยดีทุกคนไม่มีหรอกพับแบงค์เขาเอาเหรียญ
โอเค โอ้โห
ไม่ใช่
นั่นไง
ไม่มีจริงๆ
ไปแล้วอ๋อโอ๊คไปแจกการ์ดที่อื่นก่อนไปเมียจ๋าไปเดี๋ยวรอด้วยเอาเมียมาโอ้โห
การอะไร จากการอะไรจากการอะไร
สราเฮโย
อย่าลืมไปงานนะจ๊ะ
งานศพอ่ะ
โอ้สีสดใสเว้ยแม่งดำที่หายเลยโอ้
บ้าเหรอ
หน้าแกนี่น่าไปงานศพมากกว่า
มาแล้ว อืม
เอ้ยคุณผู้ชมผ่านไปนะกับมาตรการหมอทั้งหลายแต่หมอไทยเก่งนะสามารถที่จะผ่าตัดเจ้าโรคกันได้เก่งขนาดนี้คุณผู้ชม แต่ไม่ต้องมาผ่าผมนะ ส่วนหุ้นเด่นจากบล.โกลเบกวันนี้นะครับให้ไว้ครับก็คือตัวของ CPN นั่นเองครับคุณผู้ชมครับก็เขาบอกอย่างนี้ฮะว่าราคาเป้าหมายให้ถึง 64.50 บาทเลยทีเดียวนะครับมันเป็นเรื่องราวอย่างนี้ฮะคือ CPN เนี่ยมีการเติบโตกันพอสมควรเลยนะมีการขยายกันเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีแผนเปิดดำเนินการสาขานะปีละ 2-3 แห่งนะครับก็ตรงนี้ฮะค่าเช่าก็เพิ่มขึ้นพื้นที่ก็เพิ่มขึ้นนั่นเองครับปีนี้มีแผนเปิด3สาขาเปิดไปแล้วอุบลราชธานี1สาขานะครับแล้วก็2สาขาเชียงใหม่หาดใหญ่ครับปลายปีนี้นะครับก็จะเปิดตรง2ตอนนั้นนะครับส่วนปี57จะเปิดอีก3สาขามีสมุยศาลายาระยองนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะมาเลเซียจะเปิดปี59ครับคุณผู้ชมครับคาดกำไรปีนี้จะอยู่ประมาณสัก 5,270 ล้านบาทนะครับเขาบอกว่ายังมีอัพไซด์จากกำไร จากการขาย เข้ากองทุน CPN RF ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะฮะส่วนหุ้นไทยครับคุณผู้ชมครับวันนี้จับตาดูให้ดีครับ 1,430 ว่าจะหลุดหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าไม่หลุดยังโอเคครับคุณผู้ชมครับ 1,440 ถ้าปิดยืนเหนือได้ก็โอเคนั่นเองนะฮะก็ติดตามกันต่อไปฮะและลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้เรื่องราวของ QE จะทำให้สุขสมหรือเหงอยเหงากันนะครับ เอามาอีกแล้วอะ
ของชำร่วยฮะ
อะไรอะคะพี่หมอก
อะไรอะฮะ
ลิปสติกไงเนี่ยปลอดภัยด้วยไม่มี toxic เนี่ยเห็นไหม
โอ
ลิปสติกยี่ห้ออะไรค้รับ
ยาฮูค่ะ
เงียว
ทาแล้วยังไงครับ
ปากเราจะได้ติดกันตลอดเลยจ้ะ
เงียว
โอ้ยกล้าติดด้วย
นี่เราไปแข่งจูบมาราธอนได้เลยนะคะพี่โมค่ะ
อย่าโอ้พี่โอ๊คพี่โอ๊คอะไรผิดคนละโอ๊ค
ลาไปแล้วคุณ ลาไปแล้วคุณผู้ชม
ไป
โอ้ผิดค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ